เหตุการณ์ต้นโพประจำโรงเรียนบ้านผักกาดหญ้าโรตารี่อุทิศนะคะล้มนะคะ ชาวบ้านลูกศิษย์ ก็มาดูกันนะคะ ในวันที่ 26 กันยายน 2566 นะคะ เหลือไว้ต้นหนึ่งนะคะ ล้มเวลา 16:44 นาทีค่ะ ยายน้อยเห็นพอดี
เอาไว้อันนี้เพิ่นน่ะ ก็ไปถ่ายแม่ เพิ่นสิถ่ายรูปให้เก็บไว้นี่แม่ แม่ยายอยู่หั่นยาย
ไปถ่ายรูปกับพี่ตู่